ในเช้าวันหนึ่ง ที่แสงแดดอุ่นๆส่องผ่านตึกสูงในเมืองใหญ่ เจ้าหนูปุกปุยกับเจ้านกจิ๋วเดินทางมาถึงเมืองที่คึกคัก เสียงแตรรถยนต์ดังปีนปีน คนเดินสวนกันไปมา ทั้งคู่ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะนี่คือครั้งแรกที่พวกเขาได้ออกจากป่าใหญ่ เมืองนี่ใหญ่กว่ารังของนกฮูก10เท่าเลย เจ้านกจิ๋วร้อง และเสียงก็ดังยิ่งกว่าฝนตกหนักกลางป่าอีกนะ เจ้าหนูปุกปุยพูดเบาๆ พลางกอดเป้ของตัวเองแน่น ขณะเดินเล่นอยู่ริมถนน ทั้งคู่มองเห็นสวนสาธารณะอีกฝั่ง ในสวนนั้นมีต้นไม้สีเขียว สนามเด็กเล่น และบ่อน้ำเล็กๆ ไปนั่งพักตรงนั้นเถอะ เจ้าหนูชี้ไป แต่ทันใดนั้น วู้ วีด รถคันใหญ่แล่นผ่านไปอย่างรวดเร็ว ลมแรงพัดจนขนของปุกปุยปลิวฟูขึ้น ทั้งคู่ถอยหลังทันที ตกใจจนไม่กล้าขยับ ไม่มีที่ให้เราข้ามเลย เจ้านกจิ๋วพึมพำ ถนนนี้สร้างมาเพื่อรถเท่านั้นสินะ แล้วเพื่อนตัวเล็กอย่างเราจะทำยังไงล่ะ ทั้งสองตัวเริ่มสำรวจบริเวณใกล้เคียง พวกเขาเดินเลาะขอบถนน ถามแมวจรตัวหนึ่ง ถามเด็กชายที่กำลังเดินกลับจากโรงเรียน แต่ไม่มีใครเคยเห็นทางข้ามของสัตว์ตัวจิ๋วมาก่อน วันต่อมาเจ้าหนูปุกปุยหยิบสมุดกับดินสอจากเป้ เขาวาดรูปสะพานเล็กๆ ที่พาดจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้น ถ้าเราทำสะพานแขวนจากกล่องไม้เหลือใช้ล่ะ เจ้านกจิ๋วก็ตาเป็นประกายทันที แล้วเราก็เอาเชือกมาผูกกับเสาไฟฟ้า ทั้งคู่เริ่มลงมือ เก็บเศษไม้ที่คนทิ้ง ขอเชือกเก่าจากคุณลุงร้านจักรยาน ใช้ปากกาเมจิกเขียนป้ายว่า ทางข้ามเพื่อนตัวจิ๋ว ใช้เวลาหลายวัน สะพานเล็กๆ ก็สร้างเสร็จ เจ้านกจิ๋วบินทดสอบก่อน บินไปบินมา แข็งแรงดี เจ้าหนูปุกปุยเดินตามข้ามไปอีกฝั่งอย่างปลอดภัย ระหว่างที่ทั้งสองตัวนั่งกินขนมอยู่ในสวนหลังข้ามสะพาน เด็กหญิงคนหนึ่งเดินผ่านมา เธอมองเห็นสะพานจิ๋วแล้วร้องว่า ว้าว ใครทำสะพานน่ารักนี้น่า เด็กๆเริ่มมามุงดู พวกเขายิ้ม หัวเราะ และช่วยกันติดป้ายเพิ่ม บางคนเอาสีมาแต้มสะพานให้สดใส บางคนเขียนว่า ระวัง มีเพื่อนตัวเล็กใช้สะพาน เจ้าหนูปุกปุยมองดูทั้งหมดด้วยตาเป็นประกาย เขาคิดว่า ใครจะคิดว่าสะพานเล็กๆ จะทำให้คนกับสัตว์เข้าใจกันมากขึ้น จากวันนั้นทุกเช้าเด็กๆจะมาคอยดูว่าใครใช้สะพานบ้าง บางวันเป็นกระรอกน้อย บางวันเป็นครอบครัวเม่น บางวันเป็นตัวปุกปุยกับเจ้านกจิ๋วเอง เมืองใหญ่ยังคงวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ในมุมหนึ่งมีทางเล็กๆ ที่เชื่อมใจเล็กๆ เข้าหากัน และเจ้าหนูปุกปุยกับเจ้านกจิ๋วก็ยังคงเดินทางต่อไป พร้อมหัวใจที่เชื่อว่า ความเข้าใจสร้างได้ แม้จะเริ่มจากแค่ไม้สองท่อนกับเชือกเส้นเดียว